สานให้ฟังแหน่ เว้าได้บ่อ้าย อ้ายเว้าอีสานได้บ่
ไอ้บอกทุกมือ
เว้าทุกมื้อติเว้าเว้ากับไผ เว้ากับพ่อแม่นบ่
บอก
อ้ายเว้ากับไผ อ้ายลองเว้ากับหนูเด้อ
อีสานไหนเนี่ย หนูอีสานไหนเนี่ย
หนูก็อีสานของหนูเนี่ยแหละ เว้านำกันเร็ว
โอ้ยกรุณาพูดภาษากลางด้วยครับ ภาษาอย่างฟังไม่รู้เรื่องนี้
นี่ พี่ตรงก็พูดอีสานได้ เร็วเว้านำกันนี่ ในไลฟ์นี่ เว้าอีสาน เว้ากับหนูนี่ พี่ตรงเขินนะพูดอีสานแล้วเขินนะ
ตลกภาษาหนู
ทำไมหนูไม่เหมือนอีสานหรอ
หนูอีสานมาไหนลองพูดแนะนำตัวเองภาษาอีสาน
สวัสดีค่ะ สื่อเบสหลักวันนี้คำสิงเด้อค่ะก็วันนี้ก็สิมาไล่ขอบคุณ ทุกคนที่ซอยกันเบิงคลิป
ซอย
ถูกพูดถูกค่ะ พี่ตรงอย่าขาดสิ อ่าซอยซอยซอยกันเบิงคลิปนะคะ ให้ ให้อ้าวทำไมฟิลเตอร์มันเป็นอย่างเงี้ย ซอยกันเบิงคลิปให้ ฮอดหนึ่งล้านวิวภายใน ยี่สิบสาม ชั่วโมง สี่สิบเก้า นาทีเด้อค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ซอยกันก็ ดีใจหลายที่
ดีใจ
ฮอด <laughs> ดีใจหลายๆที่ฮอดหนึ่งล้านวิวก่อนหนึ่งวัน <laughs> ไปละอีสาน หนูก็
หนูฝืนเหรอ
โหก็ หนูไม่ได้ฝืนหนูกำลังคิดคำอยู่พี่มันเป็นภาษากลางอย่างเงี้ยแล้วพอจะพูดอีสานมันต้องแบบคิดคำไง
ต้องถามแม่ว่าหนูพูดถูกไหมหันไปถามแม่
พูดถูกไม่มีใครในนี้ไม่อืมหนูพูดถูกหนูก็พูดถูกของหนู
อืม
อยากให้เว้าอีหยังอีก นี่เราจะเว้าตลอดทั้งไลฟ์นี่เป็นภาษาอีสาน
เก่งไปอีก
พี่ทำได้เปล่าเฮ็ดได้เปล่าเฮ็ดเฮ็ดได้เปล่าเฮ็ดเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้มันหนูบ่
พี่ทำ
บอกอีสาน
พี่ทำไม่ได้พี่พูดภาษากลางครับพี่เป็นคนภาคกลาง
เว้านำกันเด้อ
บ้องบ้องไม่ได้
อีหยังคือเว้าบ่ได้เว้านำกันนี่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูสอนเว้าอีสานนี่สิเป็นอีหยังล่ะเว้า
แคบๆนะ
เว้าเว้าอีสานนำกับหนูนี่
พี่บอกไม่ได้
เว้าได้นี่ก็เว้าอยู่นี่
ตรงผมสีอะไรคะ
พี่ตรงผมเอ่อผมธรรมธรรมชาติค่ะ